ครับก็สวัสดีนักศึกษานะครับนะเรามาดูในบทที่7นะครับนะบทที่7ตัวนี้เป็นเรื่องของการวางแผนกำลังการผลิตนะครับนะ ซึ่งก็บอกว่าบทที่7เนี่ยเป็นบทที่มีความสำคัญนะครับนะเพราะว่า เราจะต้อง มั่นใจนะครับว่ากำลังการผลิตของเรานี่นะครับนะที่มีอยู่นี่นะครับนะเพียงพอนะ เพียงพออะไรเพียงพอกับแผนการผลิตหรือไม่นะครับนะเขาบอกว่า ถ้าไม่เพียงพอเนี่ยนะครับนะเราต้องมีการวางแผนนะหรือว่าตัดสินใจนะครับนะว่าเราต้องมีการปรับนะมีการปรับลดในเรื่องของ จำนวนการผลิต นะหรือนะครับนะหรือมีการปรับนะ กำลังผลิตเพิ่มหรือไม่นะครับนะให้สอดคล้องกับอะไรครับนะให้สอดคล้องกับ แผนการผลิตนะครับ นะ แต่ก็บอกว่า โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับนะเราต้องเลือกนะต้องเลือกอะไรต้องเลือกเราต้องเลือกอะไรครับต้องเลือกปรับนะ แผนกำลังการผลิตเนี่ยนะครับนะให้เพียงพอกับตัวแผน นะการผลิตนะที่เราตั้งไว้นะครับ <coughs> นะเพราะว่าแผนการผลิตเนี่ยเป็นแผนที่เกิดจากอะไรเป็นแผนที่เกิดจากความต้องการของลูกค้านะครับนะตอนเราบอกว่าเรามีกำลังการผลิตเพียงแค่นี้นะครับนะเสร็จแล้วเนี่ยเราจะ ปรับแผนเนี่ยนะครับนะการผลิตเนี่ยให้สอดคล้องกับกำลังที่เรามีอยู่อย่างนี้คือไม่ถูกต้องนะครับนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ลูกค้าเนี่ยมีความต้องการมา เราจะต้องอะไรครับสนองตอบความต้องการลูกค้านะครับนะโดยการปรับกำลังผลิตเพิ่มนะเพื่อให้อะไรครับให้สอดคล้องกับตัวแผนการผลิตที่เรามีอยู่นะครับนะในการปรับเพิ่มเนี่ยก็จะปรับเพิ่มในเรื่องของอะไรครับนะตัวทรัพยากรนะ อาจจะเป็นทรัพยากรบุคคลนะหรือว่าตัวเครื่องจักรต่างๆนะครับนะเพื่อให้สอดคล้องกับตัวแผนที่เรามีอยู่นะครับ นะ เรามาดูว่าต่อมานะครับ <coughs> นะตัวนี้เป็นแผนภูมินะครับนะความสัมพันธ์ระหว่างกำลังการผลิตแล้วก็แผนการผลิตนะถ้ามองตัวล่างนะครับนะตัวล่างเนี่ย ตัวนี้คือเป็นการควบคุมกิจกรรมการผลิตนะครับนะเราจะควบคุมอะไรบ้างนะครับก็คือควบคุมเรื่องของแผนการผลิตรวมนะ ควบคุมเรื่องของแผนการผลิตหลักนะ ควบคุมอะไรครับควบคุม แผนความต้องการวัสดุนะ คุณต้องรู้นะครับว่า มีการวางแผนนะครับว่าจะต้องใช้วัสดุอะไรบ้างนะใช้เมื่อไหร่ปริมาณเท่าไหร่นะครับนะชิ้นส่วนมีอะไรบ้างนะครับนะส่วนในเรื่องของการควบคุมกำลังการผลิตเนี่ยนะครับนะควบคุมอะไรนะ ควบคุมเรื่องของแผน ตัวทรัพยากรนะทรัพยากรบุคคลทรัพยากรเครื่องจักรนะครับนะหรือว่า ทรัพยากรอื่นๆที่มาช่วย support นะการผลิต นะเราจะมาควบคุมอะไรครับนะควบคุมแผนกำลังการผลิตอย่างหยาบ นะครับนะหรือควบคุมแผนกำลังการผลิตอย่างละเอียด นะครับนะตัวนี้ก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างแผนนะ กำลังการผลิตและก็แผนการผลิตนะครับ ในการวางแผน นะกำลังการผลิตเนี่ยประกอบด้วย นะ3ขั้นตอนนะครับนะ ขั้นตอนแรกคือ กำหนดความต้องการ นะกำลังการผลิตในแต่ละช่วงนะครับนะให้สอดคล้องกับแผนการผลิต นะ ขั้นที่2เนี่ย พิจารณาว่ากำลังการผลิตที่มีอยู่เนี่ยนะมีความเพียงพอ นะกับความต้องการนะตามแผนหรือไม่ นะถ้าไม่เพียงพออะไรครับนะ เราต้องมีอะไรครับมีการปรับกำลังการผลิตเนี่ยนะครับนะให้ นะเพิ่มขึ้นนะเพื่อให้สอดคล้องกับตัวแผน นะไม่ใช่ว่าเราไปปรับอะไรครับนะเราไปปรับแผนนะการผลิตให้ลดลงเพื่อให้สอดคล้องกับกำลังที่เรามีอยู่เนี่ยอย่างนี้คือไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็3คือปรับการผลิตเนี่ยนะหรือจำนวนความต้องการเนี่ยนะในแผนให้สอดคล้องกับที่นะมีการวางแผนการผลิตไว้นะครับ <coughs> ขั้นตอนนะครับนะขั้นตอนในการวางแผนความต้องการนะตัวทรัพยากรเนี่ยนะมีอะไรบ้างนะครับนะขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับคุณต้องระบุว่า ตัวทรัพยากรเนี่ยเป็นทรัพยากรใดนะครับนะเป็นทรัพยากรวิกฤต นะ ที่ มีผลกระทบต่อการผลิตบ้าง นะ สองคือรวบรวมข้อมูลนะของแผนการผลิตรวมโดยระบุอะไรครับระบุโครงสร้าง ผลิตภัณฑ์ ระบุชิ้นส่วนนะครับนะหรือระบุวัสดุที่ใช้ นะว่ามีอะไรบ้างนะในข้อมูลการผลิตรวมนะครับคุณต้องรู้ว่าคุณต้องใช้ ทรัพยากรใดบ้างนะครับนะชิ้นส่วนใดบ้าง <coughs> นะหรือว่าวัสดุที่ใช้เนี่ยวัตถุดิบที่ใช้มีอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่ นะ อันนี้เป็นการวางแผนในเรื่องของทรัพยากรนะครับแล้วก็ ขั้นที่3นะครับนะต้องมีการเปรียบเทียบจำนวนทรัพยากร นะที่ต้องการทั้งหมด กับที่มีอยู่เนี่ย นะ เปรียบเทียบว่าอะไรครับเปรียบเทียบว่า มี การขาดเกินหรือไม่นะครับนะถ้าขาดเนี่ยขาดอยู่เท่าไหร่ นะ แล้วก็ต้องอะไรครับต้องมีการสรรหานะมาเพิ่มเติมเมื่อไหร่ในปริมาณเท่าไหร่นะครับนะเพื่อให้สอดคล้องกับตัว กำลังการผลิตเพื่อให้สอดคล้องกับตัวแผนนะครับนะ ต่อมานะครับนะ เรามาดูว่าการวางแผน กำลังการผลิตอย่างหยาบนะครับนะตัวนี้คือเป็นการแปลงจำนวนความต้องการการผลิตนะ ในตารางการผลิตหลักเนี่ยให้เป็นทรัพยากรหลักนะที่ต้องใช้ในแต่ละช่วงเวลานะครับนะเช่นว่า มีการแปลงในเรื่องของตัว จำนวนคน นะครับนะจำนวนเครื่องจักร นะ ว่าใช้คนจำนวนเท่าไหร่นะใช้เครื่องจักร ปริมาณกี่เครื่องนะครับนะที่จะใช้ในการ support การผลิตนะครับ <coughs> นะ เรามาดูวิธีในการ วางแผนกำลังการผลิตอย่างหยาบนะครับนะ ก็ มีด้วยกัน3วิธีนะครับนะแต่ว่าจะเลือกใช้ วิธีที่1นะครับนะในการคำนวณตัวอย่างให้ทราบนะครับ นะก็คือเป็น วิธีอะไรครับนะวิธี การใช้ปัจจัยรวมนะครับนะตัวนี้ นะ มาดูตัวอย่างนะครับนะ ตัว ขั้นตอนนะครับนะขั้นตอนในการคำนวณเนี่ย นะ มี อะไรบ้างนะครับนะเรามาดูว่าในเรื่องของตัวขั้นตอนนะ ขั้นที่1เนี่ยนะครับนะเขาบอกว่า หาความต้องการกำลังการผลิตทั้งหมดเนี่ยนะของสินค้าแต่ละชนิดนะโดยเอาอะไรครับโดยเอาจำนวนชั่วโมงมาตรฐานนะครับนะไปคูณด้วยจำนวน ผลิตนะตามแผนการผลิตหลัก นะ ขั้นที่2เนี่ยหาความต้องการกำลังการผลิตนะของแต่ละศูนย์งานนะครับนะโดยเอา กำลังการผลิตที่เราหาในข้อที่1เนี่ย ไปคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ นะไปคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ นะการใช้ศูนย์งานนะของแต่ละศูนย์นะครับนะมาดูตัวอย่างนะครับนะ ตัวอย่างนี้เขาบอกว่าอะไรครับนะโรงงานแห่งหนึ่งเนี่ยผลิตสินค้าจำนวน2ชนิดนะครับก็คือสินค้า J กับสินค้า K นะครับนะ โดยศูนย์งานที่ใช้ในการผลิตเนี่ยนะมีด้วยกัน3ศูนย์นะครับนะมีด้วยกัน3ศูนย์คือ01 02และ03นะ เวลาที่ใช้จำนวนเวลามาตรฐานที่ใช้ในการผลิตเนี่ยสินค้า J เท่ากับ 2.225 ชั่วโมงต่อหน่วย แสดงว่า1หน่วยเนี่ยใช้เวลา 2.225 ชั่วโมง นะ ส่วนถ้าเป็นสินค้า K นะ1หน่วยใช้เวลาผลิต 4.368 ชั่วโมง นะครับนะแล้วก็มีการใช้ศูนย์งาน3ศูนย์นะครับนะ01เนี่ยใช้ 20% นะ02ใช้ 45% 03ใช้ 35% นะครับ นะ ต่อมาเป็นแผนการผลิตหลักนะของสินค้า J และก็ K ที่ได้มาจากอะไรครับนะได้มาจากการพยากรณ์นะครับนะ สินค้า J นี่นะครับนะสมัยที่1เนี่ยนะ เขามีความต้องการ0นะครับนะสมัยที่2ต้องการ20นะ3ต้องการ50สมัยที่4ต้องการ20สมัยที่5ต้องการ20สมัยที่6นี่ต้องการ30นะครับนะสมัยที่7ต้องการ15สมัยที่8เนี่ยต้องการ25อันนี้คือสินค้า J นะครับ นะถ้าเป็นสินค้า K สมัยที่1เนี่ยต้องการ25สมัยที่2ต้องการ25 3ต้องการ30สมัยที่4ต้องการ30สมัยที่5ต้องการ45สมัยที่6เนี่ยต้องการ30นะครับนะสมัยที่7ต้องการ25สมัยที่8ต้องการ25นะครับตัวนี้คือเป็นความต้องการ นะใน นะสินค้าแต่ละชนิดนะแต่ละสัปดาห์นะครับนะ ต่อมาตะกี้นะครับนะเราบอกว่าขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือเราจะหาความต้องการ การผลิตทั้งหมดนะครับนะโดยเอาจำนวนมาตรฐานคูณด้วยจำนวนผลิตตามแผนหลักนะครับนะ เราจะได้ตารางอีกตารางหนึ่งนะครับก็คือตารางนี้ นะครับนะตารางนี้นะ ซึ่งตารางนี้ <coughs> นะถ้าเราไปมองนะครับว่า นะ ผลการคำนวณในตารางแรกเนี่ยนะครับนะเราจะหาความต้องการกำลังการผลิตอย่างหยาบ ตัวนี้ก่อนนะครับนะ โดยนะครับโดยเอา จำนวนชั่วโมง มาตรฐานคูณด้วยค่าความต้องการ นะ ชั่วโมงมาตรฐานเนี่ยของอะไรครับนะของสินค้า J เนี่ยเท่าไหร่ครับ นะ ถ้าเรามองนะครับว่าสินค้า J เนี่ยชั่วโมงมาตรฐานเนี่ย 2.225 2.225 นะครับนะสินค้า K นะ 4.368 โอเคไหมนะครับ <coughs> นะ ดังนั้นเนี่ยนะครับนะ ในความต้องการในสัปดาห์ที่1เนี่ยเท่ากับ0ใช่ไหมนะ0นะครับนะแสดงว่า คำตอบตรงนี้นะครับนะได้มาจากอะไรได้มาจาก0คูณกับอะไรครับ คูณกับชั่วโมงมาตรฐานคือ 2.225 โอเคไหมครับ นะ ต่อมา สินค้า K เนี่ยต้องการ25นะครับนะ25นะ เราไปดูว่าตรงนี้นะ มาจากอะไร มาจากอะไรครับมาจากความต้องการ25คูณด้วยชั่วโมงมาตรฐานใช่ไหมก็คือ 2.225 โทษทีนะครับนี่ไม่ใช่นะ ชั่วโมงมาตรฐานคือตัวนี้ 4.368 นะคุณจะ 4.368 โอเคไหมครับนะ25คูณ 4.368 เท่ากับ 109.19 นะครับนะ ต่อมานะครับนะถ้าเราย้อนกลับมาในสัปดาห์ที่2ต้องการ20นะต้องการ20นะครับนะ20ค่านี้เนี่ยคือความต้องการเท่าไหร่ครับ20ใช่ไหม20นะ คูณด้วยชั่วโมงมาตรฐานคือ 2.225 นะ ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ 44.50 นะครับนะ ต่อมาค่านี้นะครับนะ 109.19 เนี่ยนะครับนะมายังไงมาจากอะไรครับมาจาก ความต้องการเท่าไหร่ครับนะประเภทที่2เนี่ย นะ <coughs> เขาต้องการเท่าไหร่ครับ25ใช่ไหมนะตรงนี้คือมาจาก25นะคูณกับอะไรคูณกับชั่วโมงมาตรฐานคือ 4.368 นะ นะครับนะก็จะได้ 109.19 นะ โอเคไหมครับนะ เอา ความต้องการคูณกับชั่วโมงมาตรฐาน นะครับนะก็จะได้เป็นอะไรครับนะความต้องการกำลังผลิตอย่างหยาบนะในแต่ละ อะไรครับนะ ในแต่ละสัปดาห์นะของสินค้าแต่ละชนิดนะครับนะ ต่อมา รวมนะครับนะก็เอาทั้งสองตัวนี้นะมารวมกันนะครับนะสองตัวรวมกันนะครับนะได้ตัวนี้ออกมาโอเคไหมครับนะ <coughs> ต่อมามาดูนะก็ทุกตัวนะครับนะก็จะทำเหมือนกันนะครับนะทุกสัปดาห์นะครับนะจนครบ8สัปดาห์นะครับนะ ต่อมาเราจะหาความต้องการกำลังการผลิตของแต่ละศูนย์งานนะครับนะศูนย์งานนะ ที่ศูนย์งานหนึ่งเนี่ย ก็มองว่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับนะ 20% นะ ศูนย์งาน2เนี่ย 45% นะศูนย์งาน3 35% อะไรครับนะตัวนี้คือเป็นกำลังการผลิตของแต่ละศูนย์งานนะครับนะ เสร็จแล้วเนี่ย นะ ในสัปดาห์แรกนี้นะครับนะเท่าไหร่นะครับนะ 21.84 ตรงนี้มายังไงนะ ค่านี้มาจากอะไรครับนะมาจาก 109.19 ใช่ไหมไอตัวบนนะ นี่นะครับตัวบนนะ คูณกับเปอร์เซ็นต์การใช้ 20% คือ 0.2 นี่นะครับนะโอเคไหมเท่ากับ 21.84 นะ <coughs> ครับ นะ ต่อมาตัวนี้นะครับ 49.1 กับ 13 มายังไงมาจากอะไรครับนะ มาจาก 109.19 คูณเปอร์เซ็นต์การใช้สูตรงานคือ 45 ใช่ไหมคือ 0.45 นะครับ นะ โอเคนะครับ <coughs> นะ ต่อมา สูตรที่3ในสัปดาห์แรกนะครับ 38.22 เนี่ยมายังไงนะครับนะก็มาจากอะไรครับมาจาก 109.19 คูณด้วย เปอร์เซ็นต์การใช้สูตรงานนะครับ 35% ก็คือ 0.35 นะ ก็จะเท่ากับ 38.22 โอเคไหมครับนะ เรามาดู คำตอบนะ 48.21 เนี่ยมายังไงนะครับนะมาจากอะไรครับมาจาก 241.04 ก็คือตัวบนนี่แหละใช่ไหม นะครับนะ คูณด้วยอะไรครับนะคูณด้วยเปอร์เซ็นต์การใช้ศูนย์งานคือ 0.2 นะ ก็เท่ากับ 48.21 นะ ค่า 108.47 นี่มายังไงนะครับนะมาจากอะไรครับมาจาก 241.04 คูณกับอะไรครับนะคูณกับ 0.45 โอเคไหมครับนะ ง่ายไหม ก็ไม่ยากนะครับนะไม่ยากนะอันนี้คือเป็นการ วางแผน กำลังการผลิตของแต่ละศูนย์งานนะครับนะว่าแต่ละศูนย์งานเนี่ยนะครับนะจะต้องผลิตจำนวนเท่าไหร่นะซึ่งตัวเลขนะครับนะที่เป็นทศนิยมเนี่ย นะ คุณต้องปัดทุกตัวนี่นะครับนะให้เป็น ตัวเลขกลมๆนะครับนะ ไม่มีทศนิยมนะครับนะเพราะว่าเวลาเรา นับจำนวนเนี่ยต้องนับจำนวนที่เป็นจำนวนเต็มนะครับนะเราจะไม่ นับที่เป็นทศนิยมนะแล้วเวลาคุณทำเสร็จแล้วเนี่ยคุณต้องปัดให้เป็นจำนวนเต็มให้หมดนะครับนะ ก็โอเคนะครับนะตัวนี้เป็น ตัวอย่างที่ 7.1 นะเป็นการคำนวณหา กำลังการผลิตนะของยางหยาบนะครับนะแล้วก็ความต้องการกำลังการผลิตของแต่ละศูนย์นะครับนะโดยใช้วิธี ปัจจัยรวม นะซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับนะไม่ยากโอเคนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็อาจารย์ขอจบเพียงแค่นี้นะครับนะสวัสดีครับ